สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวแม่ครีมเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่ครีมจะมาแจกสูตรปาท่องโก๋ค่ะ สูตรนี้นะคะไม่ต้องนวดค่ะ ไม่ต้องใช้แอมโมเนีย แล้วก็ไม่ต้องใส่เบกกิ้งโซดานะคะ สามารถทำทานเองง่ายๆได้ที่บ้านค่ะ ทานคู่กับนมข้น หรือว่าจะเป็นชากาแฟก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบและวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะแม่ครีมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องครัวแม่ครีมด้วยนะคะ วัตถุดิบและส่วนผสมของเราก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะแม่ครีมก็จะใช้เป็นน้ำอุ่นนะคะ ใช้เป็นน้ำอุ่นที่กดออกจากกาน้ำร้อนนะคะ ก็อย่าให้ร้อนเกินไปนะคะ เดี๋ยวยีสต์ของเราจะตายค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะนำยีสต์ของเรามาเทใส่ลงไปนะคะ ผสมกับน้ำอุ่นค่ะแม่ครีมก็ใช้ยีสต์นะคะอยู่ที่สี่กรัมค่ะ จากนั้นเราก็ใช้ช้อนนะคะ คนเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้ยีสต์ของเราได้แตกตัวกระจายตัวดีนะคะ พอเราคนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมเป็นแป้งกันค่ะแม่ครีมก็จะเทแป้งสาลีกับแป้งขนมปังนะคะ รวมกันก่อนค่ะ พอเราเทแป้งรวมกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งของเรามาร่อนก่อนค่ะแม่ครีมก็จะร่อนเพื่อต้องการให้แป้งของเรามีความฟูนะคะ พอเราร่อนแป้งของเราเสร็จแบบนี้ค่ะ เราก็จะคนเล็กน้อยนะคะทำเป็นหลุมตรงกลางค่ะ อัตราส่วนนะคะ เดี๋ยวแม่ครีมจะทิ้งไว้ให้ในคำอธิบายนะคะ สามารถไปกดดูได้ค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะใส่เป็นน้ำตาลนะคะ ลงไป ใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยนมผงค่ะแม่ครีมใช้เป็นนมผงเบเกอรี่นะคะ ถ้าเกิดท่านไหนไม่มีก็สามารถใช้เป็นคอฟฟี่เมทแทนได้นะคะ ผงฟู เกลือ แล้วก็เป็นไข่นะคะแม่ครีมใช้เป็นไข่ไก่เบอร์สองค่ะ หนึ่งฟองนะคะ พอเราใส่ส่วนผสมของแห้งลงไปครบแล้วนะคะ เราก็จะตะล่อมแป้งเบาๆค่ะ เพื่อไม่ให้แป้งของเรากระเด็นนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะมาเทยีสต์นะคะ ที่เราผสมไว้กับน้ำอุ่นเมื่อสักครู่ค่ะ ใส่ลงไปผสมทีละน้อยนะคะ ค่อยๆทยอยใส่ลงไปค่ะ ถ้าเกิดท่านไหนนะคะ ที่ยังไม่ชำนาญค่ะ ก็ให้เราทยอยใส่นะคะ เพื่อจะได้ควบคุมความข้นเหลวของแป้งได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะผสมแป้งของเราจนเข้ากันดีนะคะ โดยการใช้ไม้พายค่ะ ไม่ต้องนวดนะคะ เราก็ได้ใช้ไม้พายของเรานะคะ ในการคนแป้งของเรามาจนได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ เราก็จะใช้ไม้พายนะคะ สับสับสับเพื่อให้ส่วนผสมของเราเนียนเข้ากันดีค่ะแม่ครีมก็จะใช้ไม้พายนะคะ สับแป้งของเราอยู่ที่ สิบ นาทีค่ะ เพื่อให้ส่วนผสมของเราได้เข้ากันดีนะคะ สูตรนี้นะคะ แป้งของเรามีลักษณะที่เหลวหน่อยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้นวดค่ะ เราก็จะใช้แค่ไม้พายในการคนให้เขาเข้ากันดีนะคะ เราก็ได้ใช้ไม้พายของเรานะคะ เค้าแป้งมาจนเข้ากันดีลักษณะก็ประมาณนี้นะคะ เราก็จะใช้ไม้พายของเราค่ะ รวบแป้งให้เป็นลักษณะกลมๆนะคะ พอได้ลักษณะกลมๆแม่ครีมก็จะพักแป้งของเราไว้อยู่ที่สี่ชั่วโมงค่ะ ขั้นต่ำคือสี่ชั่วโมงนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรเร่งด่วนค่ะ ถ้าเกิดท่านไหนที่ไม่สะดวกทำนะคะ ก็สามารถเก็บพักแป้งของเราไว้ในตู้เย็นค่ะ ไว้ทั้งคืนได้เลยนะคะ พรุ่งนี้เช้าค่อยมาทำกันค่ะ ส่วนของแม่ครีมค่ะ จะพักแป้งไว้อยู่ที่สี่ชั่วโมงนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรเร่งด่วนค่ะ เราก็จะนำถุงพลาสติกนะคะ มาครอบแป้งของเราไว้ค่ะ กันเพื่อไม่ให้แป้งของเราโดนลมนะคะ เราจะพักแป้งของเราไว้อยู่ที่สี่ชั่วโมงค่ะ พอครบสี่ชั่วโมงเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อนะคะ แป้งของเรานะคะก็ครบสี่ชั่วโมงแล้วค่ะ เราก็จะมาเปิดดูกันนะคะ ลักษณะที่ได้ค่ะ แป้งของเราก็จะมีความฟูตัวขึ้นมา สองถึงสาม เท่าเลยนะคะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะใช้ไม้พายนะคะ ในการปาดรวบแป้งของเราค่ะ พอเรารวบแป้งของเราได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ เราก็จะนำแป้งของเราออกไปใส่ถาดกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะนำแป้งของเรานะคะ ออกไปตัดขึ้นรูปนะคะ ก็ให้เราโรยแป้งนวลก่อนนะคะ บางๆ เพื่อกันแป้งของเราติดภาชนะค่ะ ให้เรานะคะใช้แป้งยี่ห้อเดียวกันนะคะ กับแป้งที่เราทำปาท่องโก๋นะคะ จากนั้นค่ะก็ให้เราตักแป้งของเรานะคะ ออกมาใส่ภาชนะได้เลยค่ะ เราก็จะคลึงแป้งของเรานะคะ ให้เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมค่ะ เพื่อจะได้สะดวกง่ายต่อการขึ้นรูปนะคะ ถ้าเกิดแป้งของเราติดมือ ก็สามารถนำแป้งนวลมาทาที่มือได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดแป้งของเราหมดนะคะ ในภาชนะก็สามารถนำแป้งมาโรยได้ตามความชอบเลยนะคะ จนกว่าแป้งของเราจะไม่ติดภาชนะค่ะ ปาท่องโก๋อาจจะเปลืองแป้งหน่อยนะคะ เพราะว่าลักษณะแป้งก็จะค่อนข้างเหลวหน่อยนะคะ พอเราได้รูปทรงแบบนี้นะคะ เราก็จะนำไม้คลึงค่ะ จะใช้เป็นไม้ไผ่หรือว่าเป็นท่อ พี วี ซี ก็ได้นะคะ เอาตามสะดวกที่เรามีเลยค่ะ ส่วนของแม่ครีมนะคะ จะใช้เป็นไม้ไผ่ค่ะ คลึงนะคะ คลึงให้เขาเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมค่ะ ให้ลักษณะของเขานะคะ มีความหนาบางประมาณเท่ากันนะคะ พอเราได้ลักษณะความหนาบางของแป้งเท่ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะนำไม้พายค่ะมาจัดทรงนะคะ ให้เขาเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมค่ะ ในขณะนะคะที่เราจัดทรงแป้งอยู่หรือว่าขึ้นรูปแป้งนะคะ ถ้าเกิดแป้งของเราติดไม้พายหรือว่าติดมือก็ให้เราใช้แป้งนวลนะคะ โรยได้ตามความชอบเลยนะคะ พอเราได้ลักษณะตามความชอบของเราแล้วนะคะ ก็ให้เรานำไม้พายค่ะ ตัดนะคะ เพื่อขึ้นรูปค่ะ แม่ครีมจะแบ่งอยู่ที่สองส่วนนะคะ พอเราตัดแบ่งออกได้เป็นสองส่วนแล้วนะคะ เราก็จะแยกแป้งออกจากกันค่ะ จากนั้นเราก็จะโรยแป้งนวลนะคะ แล้วก็ตัดแบ่งแป้งอีกรอบค่ะ เดี๋ยวแม่ครีมจะขึ้นรูปให้ดูหนึ่งชิ้นก่อนนะคะ ก็ให้เราจัดทรงแป้งของเราก่อนค่ะ ให้ได้ทรงรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ พอเรานะคะคลึงแป้งของเราได้รูปทรงตามต้องการแล้วเราก็จะตัดหัวตัดท้ายแป้งออกนะคะ ก็ให้เราตัดแบ่งชิ้นแป้งได้ขนาดตามต้องการเลยนะคะ พอเราตัดแบ่งแป้งของเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำน้ำธรรมดาค่ะ มาแตะลงที่แป้งนะคะ ก็ให้แตะหนึ่งตัวเว้นหนึ่งตัวนะคะ เราจะใช้น้ำเปล่าแตะเพื่อให้แป้งของเรานะคะ ติดกันค่ะ พอเราใช้น้ำนะคะ แตะที่แป้งของเราเสร็จแล้ว จากนั้นค่ะ เราก็จะนำแป้งของเรามาประกบกันแบบนี้นะคะ วิธีประกบแป้งก็ให้ดูตามแม่ครีมเลยนะคะ ก็จะทำประมาณนี้ค่ะ พอเราประกบแป้งของเราเสร็จหมดแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งชิ้นใหม่มาทำขึ้นรูปเหมือนเดิมค่ะ จนกว่าแป้งของเราจะหมดนะคะ เราก็ได้ขึ้นรูปแป้งของเราเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมทอดกันเลยค่ะ แม่ครีมก็ใช้น้ำมันนะคะ อยู่ที่หนึ่งลิตรค่ะ ก็ให้ใช้เป็นน้ำมันใหม่นะคะ ขนมของเราจะได้ไม่อมน้ำมันนะคะ หรือท่านไหนมีแบบขวดก็สามารถใช้เป็นแบบขวดได้เลยค่ะ ขอให้เป็นน้ำมันใหม่ก็พอนะคะ พอเราใส่น้ำมันลงไปเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราเปิดแก๊สค่ะ ใช้ไฟอ่อนสุดเลยนะคะ อย่าใช้ไฟแรง จากนั้นนะคะ ก็รอให้น้ำมันของเราร้อนได้ที่นะคะ พอน้ำมันของเราร้อนได้ที่นะคะ ก็ให้เราหยอดแป้งลงไปดูค่ะ ถ้าเกิดแป้งของเราฟูขึ้นมาแบบนี้ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นค่ะแม่ครีมก็จะนำตัวแป้งนะคะ ลงไปทอดเลยค่ะ วิธีการทอดให้ปาท่องโก๋ของเราสวยนะคะ ก็คือให้เราหยิบแป้งขึ้นมานะคะ จากนั้นค่ะก็ให้เรากดไว้ตรงกลางแล้วก็ดึงนะคะ เพื่อให้แป้งของเราได้ติดกันตรงกลางค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทอดปาท่องโก๋ของเราไปเรื่อยๆค่ะ โดยการใช้ไฟอ่อนนะคะ ใจเย็นๆในการทอดค่ะ แป้งของเรานะคะจะได้สุกทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างในดีนะคะ เดี๋ยวแม่ครีมนะคะ จะใส่แป้งของเราลงไปให้เต็มน้ำมันค่ะ พอเราใส่แป้งของเราลงไปเต็มกระทะแล้วนะคะ ก็ให้เรากลับด้านแป้งของเราด้วยนะคะ สังเกตว่าแป้งของเราจะมีความฟูตัวขึ้นมาเร็วมากเลยนะคะ ก็ให้เรากลับด้านแป้งทุกตัวนะคะ แป้งของเราจะได้สุกทั่วกันดีค่ะ ก็เราจะใช้ไฟอ่อนทอดไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ได้ทอดปาท่องโก๋เรามาได้สักพักนะคะ สังเกตว่าแป้งของเราก็เริ่มที่จะเหลืองขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้เรากลับด้านอีกรอบค่ะ ไม่ต้องกลับด้านบ่อยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเรากลับด้านบ่อยจะทำให้แป้งของเราอมน้ำมันนะคะ ให้เรากลับตอนที่แป้งของเราสุกเหลืองดีแล้วนะคะ พอเราทอดปาท่องโก๋ของเราสุกเหลืองดีได้สีตามต้องการแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะตักปาท่องโก๋ของเราขึ้นใส่กระชอนนะคะ เราก็ได้ทอดปาท่องโก๋ของเราเสร็จแล้วนะคะ สีก็สวยมากเลยค่ะ ก็ให้เราทอดเอาสีตามต้องการเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำแป้งของเรานะคะ ลงทอดจนกว่าจะหมดนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันตอนที่เราทอดเสร็จแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับปาท่องโก๋นะคะ สูตรนี้ทำทานเองง่ายๆได้ที่บ้านเลยนะคะ สูตรนี้ทำง่ายมากเลยนะคะสำหรับมือใหม่ก็สามารถทำได้ค่ะ ไม่ต้องใส่เบกกิ้งโซดานะคะ ไม่ต้องใส่แอมโมเนียแล้วไม่ต้องนวดด้วยนะคะ สูตรนี้ทำง่ายมากเลยค่ะ สังเกตว่าแป้งของเราทอดออกมาก็จะไม่อมน้ำมันนะคะ แป้งของเรานะคะก็มีความกรอบนอกนุ่มในมากเลยค่ะ เนื้อแป้งข้างในมีความฟูนุ่มมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ แป้งของเรามีความกรอบมากเลยค่ะ แม่ครีมก็ได้ชิมรสชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีความอร่อยลงตัวมากเลยค่ะ แป้งของเราจะมีความกรอบนอกนุ่มในมากเลยนะคะ ส่วนรสชาติค่ะก็จะมีความหวานนิดๆนะคะ หวานที่ปลายลิ้นค่ะ มีความอร่อยลงตัวพอดีนะคะ อยากให้ลองไปทำทานกันดูค่ะ จะเอาไว้ทานคู่กับนมข้นหรือว่าชากาแฟก็ได้ค่ะ เอาตามความชอบของเราเลยนะคะ ลองไปทำทานกันดูค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ หวังว่าเทคนิคเล็กๆน้อยๆคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครัวแม่ครีมด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้แม่ครีมทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ